อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ เดินทางมาซื้อกล้วยทอดนะครับมันทอดนะครับ น้ำเอื้อยหยังเนาะครับเอามาสวัสดีโซเชียลเนี่ย
ยายกาญจนายายกาญจนา
เอาเอื้อยการจะน่านะครับเด้อเอามาดีโซเชียลเนี่ยยังมาสวัสดีโซเชียลก่อนเนี่ย
สวัสดีจ้า
เอาพ่อใหญ่หนวดเอา20 บาทนะครับเด้อ
จ้าจ้า
ขายอยู่ไสเนี่ยเนาะครับนี่
ขายอยู่บ้านน่ะดงวัฒนากับบ้านนั้น นาดีจ้าบางสง่าจ้าบ้านหนองไห้จ้า
ว่า เอามาขั้นผู้ใดมาซื้อนี่เว้าเรื่องพ่อใหญ่หนวดงอกได้นะครับเด้อเอากลางมากินขนมแม่มากินเน่ะอยากได้หยังหยิบเลยลูกหยิบกินเลย เดี๋ยวพ่อใหญ่หนวดเลี้ยง
แม่นะ
เออ เออกินแล้วลูก เออฮักของร้านได้เด้อ <laughs> นี่เด้อนะครับเด้อผู้ใด อยากกินคือพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับเด้อใหม่ๆนะครับทอดใหม่ๆนะครับไม่จากรถนะครับเด้อ เจ๊การนะครับเด้อ เอาสำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดงอก สำหรับพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับมาซื้อนะครับได้แล้วครับผม ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมนะครับสวัสดีบ๊ายบายอย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊การนะครับเด้อแล้วพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ